สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการบริหารความเสี่ยงที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากที่สุด นั่นก็คือการแบ่งไม้นะครับ แบ่งไม้เป็น สิบ ไม้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนักทุนมีเงินมีเงินลงทุนอยู่ หนึ่ง ล้านใช่ไหมครับ ก็แบ่งเป็น สิบ ไม้นะครับ ก็ไม้ละ หนึ่งแสน บาท เวลาจะเทรดเราก็เทรดไม้ละ หนึ่งแสน บาท แล้วแบ่งเป็น สิบ ไม้ เท่านี้เองนะครับ ก็จะเป็นการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ ลองไปใช้งานกันดูว่ามันทรงประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ จริงๆเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย อาจจะแบ่งเป็น สิบห้า ไม้ ยี่สิบ ไม้นะครับ ก็แล้วแต่นักทุนที่ความเสี่ยงรับได้นะครับ แต่ว่าผมประเมินแล้วว่าประมาณ สิบ ไม้เนี่ยโอเคแล้วนะครับ จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้อย่างระยะยาวนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดู เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็หวังว่านักทุนจะได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ